อาจารย์เหลียงเลียงตลอด
เออวันอาทิตย์มิ่งมิตรมากมายไง
อันนี้วันนี้มีหลากหลายคำถามเพราะว่าอีกสองสามวันเนี่ยจะเปิดคลายล็อกไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหนึ่งกรกฎาคมร้านลงร้านเหล้าเปิดหมดแล้ว
เออ ครับ เปิดแล้วท่านรัฐมนตรีเปิดแล้วเหรอท่านวราวุฒิบอกเปิดแล้ว
อนุญาต
อนุญาตโอ้สบายแล้วที่เพิ่งไปกาญจนบุรีมา
เออ
หกสิบวัดรับพลังบวชไปถึงสังขละบุรีเลยนะ
โครงการอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ไปวัดวังวิเวการามมา
ค่ะ
รวมไปถึงเข้าอุทยานแต่เขาบอกปิดไว้ก่อน
ค่ะ
ส้มหยุดเขาบอกเลยอาจารย์บอกให้หยุดไว้ก่อนรอวันที่หนึ่ง
อ๋อเหรอคะ หนึ่งกรกฎาคมเปิดหมดแล้วทีนี้ในเมื่อต้องเปิดให้เดินทางท่องเที่ยวอาจารย์หนูก็เลยอยากถามบางคนยังไม่มีคู่หวังว่าจะได้เดินทางไปเจอเนื้อคู่อันน่ะอันน่ะ
ครับ อะไรเนี่ยโอ้โหเดินทางเดินทางนี่เขาไปรับพลังบวกอันนี้ยังไปเจอเนื้อคู่เลย
เออ อ่ะเป็นพลังบวกไงคะเรื่องคู่
อ๋อเป็นพลังบวกดีๆได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
เออ ค่ะ
ว่าราศีไหนเดินทางเป็นอย่างไรหรือว่าต้องระวังอะไรไหมเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองครับเรีย่บร้อยแล้วนี่หนึ่งใบ
ค่ะ อืม นี ว้าว ขนลุกขนลุก อืม
สองใบ
ค่ะ
สามใบสี่ใบและห้าใบโอ้โห
ค่ะ โอ้โหเลย
ราศีสามราศีแรกก่อนเลยสามราศีแรกที่มีเกณฑ์เดินทางเราดี
อ่ะค่ะ อืม
ราศีแรกเลยก็คือชาวราศีกุม
ยู
โอ้โหราศีกุมธาตุลม
ค่ะ
เดินทางแล้วมีเกณฑ์สำเร็จดีแต่ไม่เจอคู่นะจ๊ะ
อ่า อ้าว
แต่จะเจอในเรื่องของการติดต่อสื่อสารรวมไปถึงเรื่องของการเงินใหม่ๆเกิดขึ้น
โอ้ก็ยังดี เดินทางแล้วเฮง
เดินทางแล้วเฮง
ค่ะ
อีกหนึ่งราศีเลย
ค่ะ
ราศีนี้คือชาวราศีกรกฎ
กรกฎ
เดินทางแล้วจะเด่นในเรื่องของอะไร
อะไรคะ
การค้าขายการต่างประเทศการทำธุรกิจต่างๆได้เงินก้อน
อ๋อ แม้แต่ตอนนี้ยังไปต่างประเทศไม่ได้ Travel Bubble ยังไม่เปิดอาจารย์
ไม่เป็นไรสบายๆหมายถึงเดินทาง
เออ เอาเลี่ยงเลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก
อ๋อติดต่อสื่อสารได้อยู่
ยังพอได้อยู่ถูกต้องอ่าเพราะฉะนั้นจะเดินทางในประเทศจะเดินทางต่างประเทศทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้าหรือธุรกิจขนส่งโลจิสติกต่างๆจะเป็น
ค่ะ อ่ะขนส่ง ค่ะ
Grab เป็นอะไรอย่างนี้ได้หมดอ่าอย่างนี้นะถือว่าเป็นการขนส่งเด่นมากแต่ราศีที่จะเด่นในเรื่องเดินทางแล้วเจอ
ค่ะ อ่า ค่ะ คู่
รักนี่คือชาวราศีกัน
กันนะคะ
ชาวราศีกันโดดเด่นมากในเรื่องของความรักเพราะได้ไพ่พระแม่ลักษมีโอมม่หาลักษมี
ค่ะ นี โชว์เลย
วิษณุปริเยนมัตโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต
ค่ะ ค่ะ
นี่เราก็อธิษฐานจิตขอบารมีองค์พระแม่ลักษมีให้เรามีความรักที่มีความสุขส่วนอีกสองราศีต้องระมัดระวังหน่อยราศีแรกเลยคือชาวราศีมีน
ค่ะ ค่ะ คือ อืม
ต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางจะของหายเพราะฉะนั้นแชร์ใครราศีมีนเนี่ยให้ฝากกระเป๋าเงินฝาก
อ่า อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ของมีค่าต่างๆ
ค่ะ
จะเป็นแก้วแหวนนาฬิกาก็ตามให้ฝากไว้กับแชร์กับอาจารย์
อ่า <laughs> มันจะหายมันจะหายตรงนี้แหละ
ไม่หาย มันจะไม่หายแต่มันไม่ได้คืนไงเราก็ไม่คืนไงแต่มันไม่หายอยู่กับเราเออ
<laughs> มันไม่หายก็จริงของอาจารย์นะคะ <laughs> อันนี้คือมีนระวังอีกหนึ่งราศี
มีนต้องระวัง เรื่องดูแลอีกหนึ่งราศีแฮงแมนอันนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจริงเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยแม้ว่าเราระวังแล้วแต่ถ้าคนอื่นขับประมาท
อ๋อ อ่า
ก็มีปัญหาได้นะฮะเพราะฉะนั้นสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงราศีนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ
คือชาวราศีธนู
อ๋อธนูอีกแล้วเนาะเมื่อวานก็ธนูวันศุกร์
ชาว ต้องวันศุกร์ต้องระวังนิดหนึ่งเกี่ยวกับชาวราศีธนูที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางแต่ไม่เป็นไรคาถาคาถาเด็ดมาแล้วจ้า
อ๋อค่ะ เออ ชอบชอบตรงนี้
เราก็อาราธนา
เออ
องค์หลวงปู่ทวดนะเพื่อที่จะเรียกสติเราก่อนสตาร์ทได้ไหม
ค่ะ อ่า
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัคควานี่ง่ายสบายๆจริงๆแล้วก็คือเป็นการเรียกสติตั้งสติตัวเองก่อนสตาร์ทและที่สำคัญเมาไม่ขับและทางที่ดีอย่าเมาเลยดีกว่าและอันนี้สำคัญมากแล้วหลายท่านบอกว่าแล้วจะไปเที่ยวไหนดีง่ายมากเข้าไปที่
อืมสาธุ ค่ะ จริงค่ะอาจารย์ เออ
Facebook ดรคฑา ดี อาร์ เค เอช เอ ที เอ เข้าไปเลยเพราะว่าวันนี้ห้าโมงเย็นเราจะมีไลฟ์สดด้วยแล้วเราก็จะบอกว่าหกสิบวัดรับพลังบวกไปเที่ยวไหนบ้าง
เออ อ่า มีที่ไหนบ้าง อ่านี่แหละ
แล้วก็ไปร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมกิจกรรมกัน
ดีที่สุดเรื่องของการเดินทางห้าราศีที่ว่าไปต้องระวังแล้วก็จะมีโชคมีลาภรู้กันไปแล้วนะคะนี่คือแผนที่ชีวิตเจอกันได้สดค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้วันนี้ขอบคุณดรคฑาชินบัญชรค่ะ
ขอบพระคุณครับโชคดีมีความสุขครับ
ขอบคุณครับอ่ะมีนกับธนูระวังเรื่องการเดิน